บทที่สี่สิบวันคืนสุดท้าย หมอกหนาทึบน้ำรี่ไหล ดอกไม้ป่าริมฝั่งแม่น้ำชูช่อไสว สายน้ำหลั่งไหลในความมืด หมอกบนผิวน้ำหนาทึบดุจม่าน สายน้ำละห้อยหวน อากาศละห้อยหดหู่ เจียเฮียวโฮง นั่งอยู่ท่ามกลางดอกไม้ป่าริมฝั่ง เสียงน้ำไหลแผ่วเบา ราวเสียงลมหายใจของคนคลาใกล้ตาย เจียเฮียวโฮงฟังเสียงน้ำไหล และฟังเสียงลมหายใจของตัวเอง สายน้ำไม่มีวันหยุดไหล แต่ลมหายใจของตน อาจชะงักขาดห่วงทุกขณะจิต นี่เป็นการประชดประชันที่สลดหดหู่กระไรปานนั้น มีผู้ใดคาดคิดว่าซาเสี่ยวเอี้ยเจียเฮียวฮง ที่มีชื่อกระเดื่องเลื่องลือแผ่นดิน กลับนั่งโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ริมฝั่ง รอคอยความตายอย่างเงียบงัน ความตายไม่ใช่เรื่องที่น่าเศร้าเสียใจ ที่ควรแก่การเศร้าเสียใจ คือวิธีตายของเจียเฮียวฮงนี้ เจียเฮียวฮงที่เลือกวิธีตายเช่นนี้ เนื่องเพราะตนเหนื่อยหน่ายเกินไป ตอนนี้พลังที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อชีวิตทั้งมวล ล้วนสาบสูญสลายไป ฟังว่าคนผู้หนึ่งขณะใกล้ตาย มันหวนรำลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านห้วงความทรงจำ แต่เจียเฮียวฮงกระทั่งนึกคิด ยังไม่กล้านึกคิด ตอนนี้เจียเฮียวฮงเพียงต้องการหาคนผู้หนึ่งเป็นเพื่อนคุย ไม่ว่าเป็นคนเยี่ยงไรก็ตาม เจียเฮียวฮงพลันบังเกิดความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยวอย่างยิ่งยวด บางครั้งความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว ยังคับแค้นทรมานกว่าความตาย ไม่เช่นนั้นในโลกไหนเลยมีคนเสียชีวิต เพราะความเงียบเหงาเปล่าเปลี่ยว ลมหอบหนึ่งโชยพัดผ่าน บนผิวน้ำที่ปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบพลันปรากฏแสงไฟริบหรี่ขึ้นจุดหนึ่งไม่ใช่แสงโคมไฟแต่เป็นแสงจากเตาไฟแสงไฟมาจากเรือน้อยลำหนึ่งเรือน้อยลอยลำอยู่กลางน้ำเตาดินเผาใบเล็กๆสาดแสงวูบวาบส่องต้องชายชราที่นั่งขัดสมาธิบนหัวเรือผู้หนึ่งชายชราสวมหมวกกุ้ยเลย ใส่เสื้อฟางกันน้ำผมขาวโพลงทั่วศีรษะ ในสายลมหอบเอากลิ่นหอมซาบซ่าน และขมขื่นโชยมากระทบจมูก กลิ่นหอมนั้น ย่อมโชยมาจากเตาเล็กๆใบนั้น เพียงไม่ทราบบนเตา กำลังต้มน้ำชาหรือต้มยา เรือน้อยโดดเดี่ยวเตาไฟริบหรี่ ชายชราที่เดียวดาย สำหรับกับมัน ความสุขหฤหรรษ์ทั้งมวลในชีวิตมนุษย์ล้วนผ่านพ้นล่วงเลยไป มันกำลังรอคอยความตายหรือไม่ เจียเฮียวหงจับจ้องมองชายชราพลันบังเกิดความสะทกสะท้อนอย่างบอกไม่ถูกผุดลุกขึ้นโบกมือกล่าวว่า ผู้เฒ่าบนเรือสามารถแจวเรือมาทางนี้หรือไม่ ชายชราคล้ายไม่ได้ยินแต่กลับได้ยินร้องถามว่า ท่านคิดทำอะไรหรือเจียเฮียวหงกล่าวว่า ท่านนั่งเสื่องซึมอยู่บนเรือเพียงลำพัง ข้าพเจ้านั่งเสื่องซึมเศร้าที่ริมฝั่งเพียงลำพัง พวกเรายังไม่นั่งสนทนาด้วยกัน จะได้ฆ่าเวลายามวิกาลอันยาวนานนี้ ชายชราไม่เอ่ยปากอีกแต่ช่วงพายเรือเรือน้อยแล่นล่องมาช้าๆเจียเฮียวหงยิ้มออกมา ในหมอกหนามีทั้งเย็นจะเยียบทั้งเปียกชื้น จิตใจเจียเฮียวหงกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกเรือน้อยแล่นถึงริมฝั่งจอดสนิทลง เจียเฮียวหงก้าวขึ้นเรือน้อย สุดนั่งลงที่ด้านตรงข้ามกับชายชรา ยามนั้นจึงเห็นชัดตาว่า บนเตาดินเผาเล็กๆตั้งกาน้ำทองเหลืองเล็กๆใบหนึ่ง น้ำในกาเดือดแล้วกลิ่นหอมนี้ กลิ่นหอมที่ทั้งซาบซ่านทั้งขมยิ่งรุนแรง เจียเฮียวหงถามว่า นี่เป็นน้ำชาหรือยา ชายชรากล่าวว่าเป็นน้ำชาเป็นน้ำชาขม มันจับจ้องมองไฟในเตาที่ริบหรี่ใกล้ดับใบหน้าที่ชายชราภาพปรากฏแววประหลาดพิกลกล่าวต่อช้าๆ ท่านยังหนุ่มฉกรรจ์ ยังไม่ลิ้มรสชาติของชาขมมาก่อน เจียเฮียวหงกล่าวว่า ข้าพเจ้าทราบแต่แรกว่าต้องขมแล้วค่อยหวานชื่นภายหลัง ชายชราเดี่ยวหน้ามาจับจ้องมองเจียเฮียวหง พลันยิ้มออกมา รอยย่นทุกเส้นบนใบหน้า ล้วนปรากฏรอยยิ้มขึ้น จากนั้น มันหิ้วกาทองเหลืองขึ้นจากเตากล่าวว่าประเสริฐท่านดื่มสักถ้วยหนึ่ง เจียเฮียวหงถามว่าท่านเล่าชายชรากล่าวว่าเราไม่ดื่มเจียเฮียวหงถามว่าเพราะเหตุใดหรือชายชราหลีตาลงกล่าวช้าๆเนื่องเพราะรสความขมทั้งมวลในโลก เราล้วนลิ้มชิมรสมาแล้ว นี่ความจริงเป็นคำพูดเศร้าสลดแต่ยามเมื่อมันกล่าวด้วยน้ำเสียงเฉยชา กลับมีรสชาติอีกแบบหนึ่งเจียเฮียวหงกล่าวว่า ท่านเมื่อไม่ดื่มไฉนจึงต้มน้ำชาหรือ ชายชรากล่าวว่าคนต้มน้ำชาไม่แน่นักว่าต้องเป็นคนดื่มชา ในดวงตาหรี่เล็กของมัน คล้ายปรากฏประกายวูบกล่าวต่อช้าๆ ในโลกมีเรื่องมากหลายเป็นเช่นนี้ท่านยังหนุ่มฉกรรจ์ ย่อมยังไม่เข้าใจ มันรินน้ำชาขมในกา ลงในถ้วยยื่นส่งถ้วยชาให้ เจียเฮียวหงรับถ้วยชามาแทบคิดใคร่หัวเราะออกมา แต่เจียเฮียวหงไม่ได้หัวเราะ และไม่คิดโต้แย้ง การถูกผู้อื่นยึดถือเป็นหนุ่มฉกรรจ์ ก็ไม่มีใดไม่ดี ที่ไม่ดีคือบุรุษหนุ่มนี้ใกล้ตายแล้ว น้ำชายังร้อนกรุ่น ถ้วยที่บรรจุน้ำชาเล็กยิ่ง เจียเฮียวหงดื่มรวดเดียวหมดถ้วย ในที่สุดเจียเฮียวหงอดหัวเราะไม่ได้ ข้าพเจ้าหากบอกออกไปท่านต้องแตกตื่นแน่นอนชายชราจับจ้องมองรอยยิ้มที่เปี่ยมแววเย้ยหยันของเจียเฮียวหง รอให้เจียเฮียวหงกล่าวต่อ เจียเฮียวหงจึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นคนใกล้ตายแล้ว ชายชราไม่ได้แตกตื่นตกใจ อย่างน้อยกระทั่งท่าทีแตกตื่นตกใจ ก็ไม่แสดงออก เจียเฮียวหงกล่าวย้ำว่า คำพูดของข้าพเจ้าเป็นความจริง ชายชรากล่าวว่า เราดูออกเจียเฮียวหงกล่าวว่า ท่านไม่คิดขับไล่ข้าพเจ้าจากเรือหรือ ชายชราส่ายหน้า เจียเฮียวหงกล่าวว่าแต่ข้าพเจ้าอาจเสียชีวิตในที่นี้เสียชีวิตอยู่เบื้องหน้าท่าน ชายชรากล่าวอย่างเฉยชา เราเคยเห็นคนตายมา เจียเฮียวหงกล่าวว่าข้าพเจ้าหากเป็นท่านข้าพเจ้าจะไม่ปล่อยให้คนแปลกหน้าคนหนึ่งตายบนเรือของข้าพเจ้า ชายชรากล่าวว่า ท่านไม่ใช่เรา ท่านก็จะไม่ตายบนเรือเรา เจียเฮียวหงถามว่าเพราะเหตุใด เนื่องเพราะท่านพบผ่านเรา เจียเฮียวหงฉุกคิดถามว่า เมื่อพบผ่านท่านข้าพเจ้าจะไม่ตายหรือ ชายชรากล่าวว่าไม่ผิด น้ำเสียงของมันเฉยชาแต่ถ้อยคำหนักแน่นยิ่งกล่าวเสริมว่า ท่านเมื่อพบผ่านเราต่อให้คิดตายก็ทำไม่ได้ เจียเฮียวหงถามว่าเพราะเหตุใดหรือ เนื่องเพราะเราไม่ต้องการให้คนแปลกหน้าคนหนึ่งตายบนเรือเรา เจียเฮียวหงหัวเราะอีกครา ชายชรากล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าเราไม่สามารถช่วยชีวิตท่านหรือ เจียเฮียฮงกล่าวว่า ท่านเพียงเห็นบาดแผลของข้าพเจ้า แต่ไม่เห็นพิษที่แทรกซึมทำร้ายข้าพเจ้า ดังนั้นเข้าใจว่าสามารถช่วยชีวิตข้าพเจ้าหรือ ชายชรากล่าวว่าอ้อ เจียเฮียฮงกล่าวว่า ข้าพเจ้าแม้รับบาดแผลทางผิวนอกแต่พิษร้ายแทรกซึมถึงกระดูกชายชราส่งเสียงดังอ้ออีกครา เจียวเฮียฮงสรุปว่าไม่มีผู้ใดขจัดพิษของข้าพเจ้าได้ ชายชราถามย้ำว่าไม่มีแม้สักคนเดียวหรือ เจียเฮียฮงพันหวนนึกคำพูดของกังทงฮัก อาการบาดเจ็บของท่าน มิใช่ไม่มีหนทางรักษา มีคนผู้หนึ่งสามารถช่วยชีวิตท่าน ดังนั้นเจียเฮียฮงกล่าวว่า อาจบางทียังมีคนหนึ่งตนตบเสื้อผ้าผุดลุกขึ้นกล่าวต่อช้าๆแต่คนผู้นั้นไม่ใช่ท่านแน่นอนชายชรากล่าวว่า ดังนั้นท่านคิดใคร่ไปหรือข้าพเจ้าได้แต่ไป ชายชราสอดคำขึ้นท่านไปไม่ได้ เจียเฮียฮงกล่าวว่า หรือข้าพเจ้าพอพบผ่านท่าน แม้คิดใคร่ไปก็ไปไม่ได้หรือ ชายชราส่งเสียงดังอือกล่าวว่าไม่ได้เจียเฮียฮงถามว่าเพราะเหตุใด เนื่องเพราะท่านดื่มน้ำชาขมของเราลงไปถ้วยหนึ่ง เจียเฮียฮงกล่าวว่าหรือท่านต้องการให้ข้าพเจ้าชดใช้หรือ ชายชรากล่าวว่าท่านชดใช้ไม่ได้เจียเฮียฮงหัวเราะอีกแต่หัวเราะไม่ออกเจียเฮียฮงพลันพบว่า นิ้วมือและปลายเท้าของตนล้วนชาด้าน มีน้ำซ้ำค่อยๆแผ่ลุกลามขึ้นมา แสดงแน่ชัดภายในร่างกายตนเกิดอาการผิดปกติขึ้น ชายชราพันถามว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าน้ำชาที่ท่านดื่มเป็นน้ำชาอะไร เจียเฮียฮงสายหน้า ชายชราจึงกล่าวนั่นเป็นผงห้าชาด้าน เจียเฮียฮงส่งเสียงดังอ้อ ที่แท้น้ำขมที่ตนดื่มไม่ใช่น้ำชาหากแต่เป็นตัวยา ยามนั้น ทวนคำว่า ผงห้าชาด้านหรือ ชายชรากล่าวว่า นั่นเป็นตำรับลับของฮูโต แพทย์เลื่องชื่อสมัยสามก๊กหลังจากที่ฮูโตเสียชีวิตตำรับยานี้ก็สาบสูญไปนานปีมันกล่าวต่อช้าๆแต่มีคนผู้หนึ่งตั้งใจค้นหาตำรายานี้ให้จงได้ ใช้เวลาถึงสิบเจ็ดปีค่อยหาพบ จากนั้นรวบรวมสมุนไพรตัวยาจากทั่วทั้งแผ่นดิน สุดท้ายถึงกับนำบุตรภรรยาของมัน เป็นเครื่องทดลองประสิทธิภาพของตัวยา เจียเฮียหงถามว่า มันทดลองสำเร็จหรือไม่ชายชราผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่า ไม่ผิด มันทดลองสำเร็จแต่บุตรีของมันกลับแปลเปลี่ยนเป็นคนตาบอดภรรยาของมันก็กลายเป็นวิกลจริต เจียเฮียหงจับจ้องมองมันอย่างแตกตื่นกล่าวว่า คนผู้นั้นคือท่านหรือ ชายชรากล่าวว่า คนผู้นั้นไม่ใช่เรา เพียงแต่ก่อนที่มันจะกระโดดน้ำตาย ได้ถ่ายทอดตำรับลับนั้นแก่เรา เจียเฮียฮงกล่าวว่า มันกระโดดน้ำตายหรือ ชายชรากล่าวว่า หากแม้นบุตรภรรยาของท่านแปรเปลี่ยนเป็นคนพิการเช่นนั้นเพราะท่าน ท่านจะกระโดดน้ำตาย มันจับจ้องมองเจียเฮียฮงอย่างเย็นชา ถามเสียงเย็นชา น้ำชาเช่นนี้ท่านชดใช้ได้หรือไม่ เจียเฮียฮงกล่าวว่า ข้าพเจ้าชดใช้ไม่ได้ ฝืนยิ้มพลางกล่าวต่อ เพียงแต่ข้าพเจ้าหากทราบแต่แรกว่า นี่เป็นน้ำชาเยี่ยงไร รับรองไม่ดื่มลงไป ชายชรากล่าวสอดขึ้น น่าเสียดายที่ท่านดื่มลงไปแล้ว เจียเฮียฮงได้แต่ฝืนยิ้ม ชายชรากล่าวอีกว่า ตอนนี้แขนขาของท่านต้องเริ่มชาด้าน ไม่มีความรู้สึกใดๆ ต้องให้กรีดท่านมีดหนึ่ง ท่านก็ไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างไร เจียเฮียฮงฉุกใจคิด ชายชรากล่าวเช่นนี้แสดงว่าคิดจัดการอย่างไรกับตน อาจบางทีจุดประสงค์ที่มันให้ตนดื่มยาผงห้าชาด้านลงไป เพราะเพื่อกรีดมีดใส่ตนจริงๆ ดังนั้นเจียเฮียฮงถามว่า จากนั้นเล่า ชายชราไม่ตอบคำ แต่หยิบฉวยกล่องหนังสีดำออกมาใบหนึ่ง กล่องหนังแบนราบ มาดแม้นเก่าแก่ยิ่ง แต่ถูกมือคนขัดถู จนเป็นประกายพิสดารชนิดหนึ่ง ชายชราเปิดกล่องหนังออก ภายในปรากฏประกายสีเขียวจางๆชนิดหนึ่ง สะท้อนออกมาเป็นประกายคมมีด ภายในกล่องหนังมีมีดทั้งสิ้น สิบสาม เล่ม มีลักษณะประหลาดยิ่ง บ้างคล้ายคมเคียว บ้างคล้ายฟันเลื่อย บางเล่มเรียวยาว บางเล่มขดงอ มีดทั้ง สิบสาม เล่ม มีจุดเด่นสอดคล้องต้องกันเพียงประการเดียว คมมีดเบาบางยิ่ง เบาบางและคมกริบ ชายชราจับจ้องมองมีดทั้ง สิบสาม เล่ม ในดวงตาที่ชราภาพ พลันปรากฏประกายคมกล้ากว่าคมมีดขึ้น กล่าวว่า จากนั้นเราจะใช้มีดเหล่านั้นจัดการกับท่าน มันกล่าวเสริมว่า ใช้มีดทั้ง สิบสาม เล่มนี้ เจียเฮียวโฮพลันกระแทกนั่งลงอีกครา ยามนี้อาการชาด้านแลบลุกลามไปทั่วร่าง ไม่สามารถยืนอยู่สืบไป ดีที่ดวงตาเจียเฮียวฮงยังมองเห็นได้ เจียเฮียวฮงก็จ้องมองมีดทั้ง สิบสาม เล่มนั้น สายน้ำไหลเอื่อยอิง ไฟในเตาค่อยๆอ่อนลง ชายชราหยิบฉวยมีดมาเล่มหนึ่ง เป็นมีดยาวเก้านิ้ว แต่กว้างเพียงเจ็ดหุน มันกล่าวว่าก่อนอื่นเราจะใช้มีดเล่มนี้แล่เนื้อของท่าน แล่เนื้อที่เน่าเปื่อยในร่างของท่าน เจียเฮียหงถามว่า จากนั้นเล่าชายชรากล่าวว่า จากนั้นเราจะใช้มีดเล่มนี้จัดการกับท่าน มันหยิบมีดที่คล้ายคมเขียวขึ้นกล่าวสืบต่อ ใช้มีดเล่มนี้คว้านเลือดเนื้อของท่าน เจียเฮียหงถามว่าจากนั้นเล่า ชายชราเลือกมีดอีกเล่มหนึ่งกล่าวว่า จากนั้นเราจะใช้มีดเล่มนี้ขูดกระดูกของท่าน ขูดคว้านพิษบนกระดูกของท่านออกมาให้หมดสิ้น หากมีคนบอกว่าจะแล่เนื้อ คว้านเลือดเนื้อและขูดกระดูกของท่าน ท่านจะมีความรู้สึกอย่างไร เจียเฮียหง กลับไม่มีความรู้สึกใดกระทั่งหนังตายังไม่กระพริบชายชราจับจ้องมองเจียเฮียหงกล่าวอีกว่า แต่เรารับประกันว่าตอนนั้นท่านจะไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อย เจียเฮียหงกล่าวว่า เนื่องเพราะข้าพเจ้าดื่มยาผงห้าชาด้านชามนั้นลงไปหรือ มิผิดนี่คือประสิทธิภาพของผงห้าชาด้าน เจียเฮียหงกล่าวว่า มีแต่วิธีนี้จึงสามารถขจัดพิษของข้าพเจ้าหรือ ชายชรากล่าวว่า จนบัดนี้คล้ายมีแต่วิธีนี้วิธีรักษาเช่นนี้ ไม่เพียงแปลกใหม่ ทั้งยังสร้างความสยองขวัญแก่ผู้รับฟังเจียเฮียหงกลับไม่รู้สึกสยองขวัญเพียงขบคิดไม่เข้าใจถามว่า ท่านทราบแต่แรกว่าข้าพเจ้าถูกพิษชนิดหนึ่ง ดังนั้นแต่เตรียมใช้วิธีนี้รักษาข้าพเจ้าหรือ ชายชรากล่าวว่ามิผิด เจียเฮียหงถามอีกว่า ท่านทราบได้อย่างไรว่าข้าพเจ้าถูกพิษชายชรากล่าวว่า เราสะกดรอยท่านตลอดเวลาเจียเฮียหงขบคิดไม่เข้าใจ มันยังต้องทำเช่นนี้ดังนั้นถามเป็นเคารพสาม เพราะเหตุใดหรือชายชรากล่าวว่า เนื่องเพราะเราคิดใช้ชีวิตท่านไปแลกกับชีวิตอีกชีวิตหนึ่งเจียเฮียหงกล่าวว่าแลกอย่างไรหรือ ชายชรากล่าวว่า เราต้องการให้ท่านฆ่าคนผู้หนึ่งให้กับเรา เจียเฮียหงถามว่า ฆ่าผู้ใดหรือฆ่าผู้ที่เคยฆ่าคนเจียเฮียหงซักถามว่า มันเคยฆ่าผู้ใดมีบ้างเป็นคนสมควรฆ่าและมีบ้างบางคนไม่สมควรฆ่าเจียเฮียหงกล่าวว่า ดังนั้นมันสมควรถูกฆ่าหรือชายชรากล่าวว่าหากเป็นคนไม่สมควรฆ่า เรารับรองไม่ใช้ให้ท่านไปฆ่า ท่านก็ไม่ลงมือฆ่าเด็ดขาด ดวงตามันทอแววประหลาดพิกลชนิดหนึ่งกล่าวสืบต่อเรารับประกันว่าท่านหลังจากฆ่ามัน รับรองไม่สำนึกเสียใจ เจียเฮียหงไม่กล่าวอะไรอีก เจียเฮียหงพลันพบว่าการชาด้านที่น่ากลัวแผ่ลุกลามถึงสมอง แผ่ถึงหัวใจของตน เจียเฮียวหงได้ยินชายชราถามว่า ท่านคิดตายหรือไม่ เจียเฮียวหงได้ยินตนเองตอบว่า ข้าพเจ้าไม่คิด จากนั้น ตนรู้สึกคล้ายถูกแล่เนื้อ คล้ายถูกคว้านเลือดเนื้อบนร่างแต่เจียเฮียวหงไม่รู้สึกเจ็บปวดแต่อย่างไรจริงๆสติสัมปชัญญะเจียเฮียวหงเริ่มเลอะเลือน เสียงที่เจียเฮียวหงได้ยินเป็นครั้งสุดท้าย เป็นเสียงคมมีดกำลังขูดกระดูก เป็นกระดูกของตนเองแต่เจียเฮียวหง ยังไม่มีความรู้สึกแต่อย่างไร ในที่สุดเจียเฮียวหงสิ้นสติไป จบบทที่สี่สิบ